เอ๋ มิราขอโทษประจักษ์ชัยช่วยผู้หญิงตาดำๆถูกรังแกแล้วโดนคดี ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นที่ชาวเน็ตจับตามองเป็นอย่างมาก เมื่อไพบูลย์แสงเดือนนักแต่งเพลงชื่อดัง ฟ้องหมิ่นประมาทนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ เจ้าของค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ด เรียกค่าเสียหายเป็นเงิน ยี่สิบ ล้านบาท เนื่องจากเมื่อปี หกสี่ มีการพูดจาและพาดพิงจึงได้รับผลกระทบทั้งจิตใจและครอบครัว จนเกิดกระแสดราม่า ถูกด่าทอและกล่าวหา จึงใช้สิทธิ์ฟ้องเพื่อปกป้องตัวเองและครอบครัว ล่าสุดศาลจังหวัดเลยนัดฟังคำพิพากษาแล้ว จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ศาลพิพากษาจำคุกนายประจักษ์ชัยเป็นเวลา สี่ ปี สิบหก เดือนไม่รอลงอาญา และให้สั่งให้จ่ายค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน หนึ่ง ล้านบาท ล่าสุดทางด้านของเอ๋ มิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์ได้แชร์โพสต์ของนายห้างประจักษ์ชัยที่ระบุข้อความว่า ช่วยเอ๋ มิราปีกว่ามาโดนคดีหมิ่นประมาท คดียังไม่ถึงที่สุด ประกันตัวออกมาสู้คดียาวๆไป ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ฟ้ามีตาครับ ผมไม่เสียใจเพราะผมช่วยผู้หญิงตาดำๆคนหนึ่งที่ถูกรังแก ผมโดนคดีหมิ่น ใครน้อโดนคดีพรากผู้เยาว์ล่วงละเมิดทางเพศ โดยเอได้เขียนข้อความถึงนายห้างประจักษ์ชัยว่า หนูขอโทษด้วยค่ะอาจารย์ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ ขอบคุณอาจารย์ตลอดที่ผ่านมาที่ช่วยหนู หนูบ่เคยที่บ่เคยถิ่มหนู ทางด้านของแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์และเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเอกันอย่างล้นหลาม